สวัสดีครับ สวัสดีว่าที่คุณครูทุกท่านนะครับคุณครูที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับคุณครูครับ วันนี้ผมนำข้อสอบมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ตามสัญญานะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็มีเวลาทำเอกสารนะครับ ตามที่คุณครูท่านหนึ่งขอมานะครับ เป็นวิชาการศึกษานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับ PISA ด้วยนะครับPISA หรือ PISA นั่นเองนะครับวันนี้นำมาฝากนะครับประมาณ 20 ข้อนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคุณครูครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ เอาความรู้ที่ได้ทั้งหมดนะครับมานะครับ มาให้ได้นะครับ แล้วก็จะนำไปใช้ให้ได้ในวันที่ 16 17 นี้นะครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับคุณจะลงสนามสอบจริง ๆ แล้วนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ อย่าเอาความนะครับขี้ค้านมาเป็นอุปสรรคในความสำเร็จของเรานะครับ ไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยครับคุณครูครับPISA ย่อมาจากอะไรมีวัตถุประสงค์หลักในการประเมินผลนักเรียนอย่างไรครับเขาถามย่อมาจากอะไรวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อประเมินนักเรียนอย่างไรนะครับข้อนี้อาจจะทำคำถามได้ 2 ข้อนะครับ แต่ผมทำมาข้อเดียวนะครับมาดูนะครับตัวย่อที่ถูกต้องนะครับก็คือ Program for International นะครับ Student Assessment นะครับขอไข่ครับประเมินสมรรถนะในการนำความรู้ไปใช้จริงนะครับพูดง่ายๆนะครับ PISA นะครับตัวย่อมาจากคำว่า Program for International Student Assessment นะครับและวัตถุประสงค์หลักในการประเมินก็เพื่อที่จะให้เขานะครับมีสมรรถนะในการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงนะมีความรู้มีทักษะอย่างเช่นความรู้ 3R 8C พวกนั้นแหละนะครับโอเคนะจบนะครับไม่ใช่การประเมินด้านวิชาการแบบท่องจำไม่ใช่ประเมินความสามารถในการสอบเข้ามหาลัย ไม่ใช่ประเมินกิจกรรมนะครับนอกหลักสูตรนะครับจำไว้ดีๆนะครับเขาประเมินเด็กนักเรียนอายุ 15 ปีนะครับ เข้ามหาลัยใครตอบนี่ผิดเลยนะครับไปต่อข้อ 2 ครับคุณครูครับ ข้อใดไม่ใช่สาระการเรียนรู้หลัก PISA ในการประเมินนักเรียนวัย 15 ปีครับ ข้อนี้คุณต้องตอบให้ถูกนะครับกลุ่มสาระที่ไม่ใช่นะครับก็คือสังคมศึกษาครับโซเชียลนะนี่ไม่ใช่นะครับสามหลักๆเลยนะครับ PISA จะมีสามสาระการเรียนรู้หลักๆนะครับสามสาระหลักๆคืออะไรครับการอ่าน การอ่านอยู่ไหนครับ นี่ครับกอไก่ครับ การอ่านแล้วอะไรครับ คณิตครับ คณิตอยู่นี่ครับ ข้อขอไข่ครับ แล้วก็อะไรครับ วิทยาศาสตร์ครับ นี่ครับ ข้อที่ไม่ใช่ตอบงองูนะครับ โอเคนะ ส่วนเนื้อหาลงลึกผมไม่พูดนะครับว่าไอ้ การอ่านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสาระอื่นๆนะครับ ที่เขาประเมินคืออะไร นะครับ แต่ 3 สาระหลักๆนี้คุณต้องจำให้ได้ การอ่านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับ ไปต่อข้อ 3 ครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ให้ความรู้กับการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นะครับ ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะสำคัญครับ ไม่ใช่ครับ หลักสูตรแกนกลางนะครับ ใครไม่รู้จักนะครับสมรรถนะในหลักสูตร 5 สมรรถนะบ้างนะครับ ก็มาดู EP นี้ได้นะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ แต่ถ้าใครรู้แล้วนะครับ ก็ตอบข้อนี้ให้ถูกต้องแม่นยำนะครับ 5 ด้านมีอะไรบ้างนะครับ 1 สื่อสารครับ นี่ใช่ครับ 2 ในการคิดนะครับ ใช่ครับ 3 แก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาเขาไม่ได้เอามานะครับ 4 นะครับ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะครับ 5 ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีครับ นี่ครับ ความสามารถในการเข้าสังคมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ ตอบงองูครับ คิดนะ คิด สื่อคิด นะครับ แก้ ทัก เทค นี่ถ้าใครอยากจำนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อข้อ 4 ครับ ข้อใดนะครับกล่าวถึงการวัดประเมินผลผู้เรียนเพื่อพัฒนานะครับ การเรียนรู้นะครับformative assessment นะครับ พูดง่ายๆก็คือการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นั่นแหละนะครับ เป็นการวัดประเมินผลแบบใดได้ถูกต้องที่สุดครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณครูครับตอบขอไข่ครับ เป็นการวัดประเมินผลระหว่างการเรียนการสอนเพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนใช่ไหมครับ เป็นการประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับ มีวัตถุประสงค์หลักเลยเพื่อเก็บข้อมูลป้อนกลับก็คือ feedback ระหว่างการเรียนการสอน เพื่อให้ครูนั้นไปปรับปรุงวิธีการสอนและนักเรียนก็จะสามารถพัฒนาการเรียนรู้ของตนเองได้ดีขึ้นด้วย นะครับ ตอบขอไข่ครับคุณครูครับ ไปต่อข้อ 5 ครับ ตามหลักจิตวิทยาพัฒนาการของ Piaget นะครับการคงสภาพนะครับconservation นะครับหมายถึงอะไรและเกิดขึ้นในขั้นพัฒนาการใดครับ เพียเจนะเพียเจนะครับการคงสภาพนะครับก็คือการมีความรู้แล้วมันก็คงอยู่นั่นแหละ นะครับอย่างเช่น นะครับความสามารถในการรับรู้ว่าปริมาณของสิ่งของที่ยังคงเดิมแม้จะเปลี่ยนรูปร่าง นะครับก็นั่นก็คือการคงสภาพ นะครับ ตอบอะไรครับ ขอไข่ใช่ไหมครับ นี่ครับความสามารถในการรับรู้ว่าปริมาณของสิ่งของ นะครับยังคงเดิมแม้เปลี่ยนรูปร่างซึ่งเกิดขึ้นในขั้น คอนอะไรเนี่ย นะครับ โอ้ยอ่านบ่ออกนะเนี่ย <laughs> นะครับ การคงสภาพนะครับหรือ conservation เนี่ยมันเป็นความเข้าใจว่าปริมาณหรือจำนวนของวัตถุยังคงเดิม แม้เปลี่ยนรูปร่างภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามนะครับซึ่งเป็นคุณลักษณะสำคัญที่เกิดขึ้นใน ปฏิกิริยาการปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมในช่วงอายุ 7 ถึง 11 ปี นะครับอาจจะเป็นช่วงนี้แหละนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะครับ คอน Operational Stage นะครับอะไรนี่แหละนะครับไปอ่านเองนะครับคุณครูครับ ผมจะอธิบายการคงสภาพให้ดูก็แค่นั้นนะครับก็คือรู้ว่าปริมาณสิ่งของมันยังคงเดิม ถึงแม้มันจะเปลี่ยนรูปร่างอย่างเช่นปลากระป๋อง นะครับมันบุ้มมันบุ้มพะนะมันบี้เข้าไปอ่ะแต่ว่ามันก็ยังมีเนื้อของปลากระป๋องยังคงเดิมปริมาณเท่าเดิมนั่นคือการคงสภาพคุณเข้าใจแค่นี้ก็พอ นะครับ ไปต่อข้อ6ครับข้อใดคือหลักการสำคัญสำหรับทฤษฎีการเรียนรู้สร้างสรรค์นิยมนะครับ constructivism นะครับ ที่ครูควรนำมาจัดการในการสอนครับหรือจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับ นักเรียนนี่ครับ นักเรียนนะครับสร้างความรู้ด้วยตนเองนะครับจากปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับ นี่คุณจำดีๆเลยนะ การเรียนรู้แบบสร้างสรรค์นิยม constructivism นะครับ เป็น ผู้สร้างความรู้ในตนเองนะครับโดยการเชื่อมโยงความรู้ใหม่ๆกับความรู้เดิมๆผ่านการลงมือปฏิบัตินะครับและมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมกับสังคม นะครับตอบนะครับ ไปต่อข้อ7ครับ การจัดชั้นเรียนแบบใดที่สอดคล้องกับแนวคิดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ คุณจะจัดการชั้นเรียนแบบใดครับเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ กฎระเบียบเข้มงวดครับผิดครับ ผู้เรียนส่วนมากตั้งกติกาและส่งเสริมสัมพันธ์ที่ดี นะครับ จัดการเรียนรู้ที่ครูเป็นศูนย์กลางผิดครับ จัดการเรียนรู้การสอนที่บรรยากาศบรรยายและซักถามเป็นหลักไม่ได้ครับ ต้องตอบขอไข่ครับ การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญก็ต้องให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตั้งกติกานะครับ ส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในชั้นเรียนครับ นี่ตอบนะครับ ไปต่อข้อ 8 ครับ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ หมวด 6 ว่าด้วยมาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา ข้อใดคือเป้าหมายของการประกันคุณภาพภายในครับ เป้าหมายนะครับ ประกันภายในครับ รับรองมาตรฐานสถานศึกษาจากองค์กรภายนอกใช่ไหมครับ เออ บ่แม่นเด้อนะครับ อันนี้ต้องเป็นสมศ. ต้องตอบพัฒนาอะไรครับ พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดครับ ยังไม่ได้ถึงภายนอกนะครับ มันอยู่ภายในอยู่นะครับ คุณจะต้องนะครับ ประกันคุณภาพภายในซะก่อนนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารนะ ภายในเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการนะครับ สถานศึกษา ที่ต้องทำ ที่ต้องดำเนินการเองนะ เพื่อพัฒนาคุณภาพนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพนะครับ ของสถานศึกษานะครับ ให้เป็นไปตามที่กำหนดนะครับ นี่คือคำตอบ นี่คือเหตุผลที่ดีที่สุดนะครับ ข้ออื่นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การจัดลำดับเลยนะครับ ไม่ใช่จัดทำรายงานนะครับ ต่อผู้ปกครองนะครับ ไปต่อข้อ 9 ครับ ข้อใดคือบทบาทของครูในการส่งเสริมทักษะการคิดสร้างสรรค์นะครับ ตามแนว PISA 2021 นะครับ Creative Thinking นะครับ คุณรู้จักไหม Creative Thinking มา นี่ครับ มันอยู่ใน 3R8C นะครับ เป็นทักษะในศตวรรษที่ 21 นะครับ Creative นะครับ นี่ครับ ทักษะนะครับ การสร้างสรรค์นะครับ นี่ครับ เห็นปะ นี่ง่ายๆนะครับ สร้างสรรค์นะ คิดสร้างสรรค์นะ คิดยังไงนะครับ ข้อ 9 ตอบเลยนะ แสดงว่าเขาต้องออกแบบกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับ ระดมสมองนำเสนอแนวคิดที่หลากหลาย นั่นคือความคิดที่สร้างสรรค์ โอเคนะ ตอบคอควายนะครับ นี่คือบทบาทของครูนะ บทบาทของครูก็ต้องออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนนั้นเปิดโอกาสนะครับ ได้ระดมสมองก็คือกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้อภิปรายนะครับต่างๆนะครับ ให้นักเรียนนั้นเกิดความคิดนำเสนอแนวคิดออกมาอย่างสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ ไปต่อข้อ 10 ครับ การทำวิจัยในชั้นเรียน Classroom Action Research นะครับมีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออะไรครับ วิจัยในชั้นเรียนนั่นแหละมีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออะไรครับ วิจัยไปแล้วจะนำผลการวิจัยไปทำอะไรนะครับ ก็ต้องนะครับเพื่อพัฒนาอะไรครับ พัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนนะครับในชั้นเรียนที่คุณครูรับผิดชอบนะการวิจัยในชั้นเรียนเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการ ที่ครูผู้สอนนั้นจะต้องดำเนินการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียนของตนเองโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์หลักครับไปต่อข้อ 11 ครับ แนวคิดเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ lifelong learning นะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับในบริบทของ PISA ครับlifelong learning นะครับแนวคิดนี้นะครับมีความสำคัญยังไงนะครับในบริบทของ PISA นะ PISA นะครับ PISA ก็คือเขาประเมินวัย 15 ปีใช่ไหมแต่ lifelong learning เนี่ยคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต แสดงว่านะครับ PISA ต้องนะครับให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นก็คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวนะครับพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลานะครับไม่จำเป็นต้องประเมิน PISA เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่นะPISA เนี่ยมุ่งเน้นให้พัฒนาสมรรถนะที่จำเป็น แสดงว่าเขาก็ต้องพัฒนาตนเองได้สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าไปเรียนมหาลัยไปเรียนไม่พัฒนาไม่ใช่นะครับPISA เขาจะส่งเสริมบริบทที่พัฒนาตนเองได้นะครับอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับและตลอดเวลานะครับ ตอบขอไข่ครับ ข้อ 12 ครับ ข้อใดคือองค์ประกอบหลักนะครับ สมรรถนะการแก้ปัญหาร่วมนะครับ collaborative นะครับ collaborative นะครับ problem นะครับ solving นะครับนี่ครับมันอยู่ไหนล่ะ มันก็อยู่ใน 3R8C เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กนะครับ เขาต้องเอาไปให้เด็กนั้นนะครับใช้ได้นี่ครับนี่ครับ collaboration collaboration นั่นแหละนะครับ ทักษะการร่วมมือและการทำงานเป็นทีมภาวะผู้นำนี่ครับนะครับ ซึ่งเป็นสมรรถนะในการส่งเสริม PISA นะครับอ่ะงั้นอ่านโจทย์ใหม่นะครับ ข้อใดคือองค์ประกอบหลักนะครับของสมรรถนะในการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับcollaborative problem นี่คือปัญหา solving นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในสมรรถนะเสริมของ PISA นะครับก็ตอบสิครับคืออะไรครับ การสื่อสารการทำงานร่วมกันการแก้ปัญหาครับนี่ครับ สมรรถนะนี้จะเกิดได้คุณก็ต้องสื่อสารกันนะครับ สื่อสารกันเสร็จทำงานเป็นทีมครับ ทำงานเป็นทีมแล้วก็แก้ไขปัญหา มันก็จะเสร็จลุล่วงนะครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ครับ ทักษะร่วมมือ ทำงานเป็นทีม อ้าว บ่เห็นเลย ลบออกก่อนก็ได้ คันบ่เห็นนะ นี่ทำงานร่วมมือ ร่วมมือกันทำทักษะร่วมมือนะครับ ทักษะทำงานเป็นทีม ภาวะผู้นำนะครับ นี่เห็นบ่ เนี่ยนะครับ วิเคราะห์ง่ายๆ เลยนะครับ ตอบกอไก่ครับ คุณครูครับ ให้อธิบายไหม ข้อ 12 เนี่ย อธิบายก็ได้นะครับ สมรรถนะในการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ตามกรอบของ PISA นะครับ ก็จะเน้นความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อทำความเข้าใจปัญหานั้นๆ นะครับ โดยมีทักษะหลักคือการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม จบนะ นั่นแหละครับ แค่นี้นะครับ ไปต่อข้อ 13 ครับ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ Integrate นะครับ Learning นะครับ มีลักษณะสำคัญอย่างไรครับ มีลักษณะสำคัญอย่างไรนะ ข้อ 13 ตอบนะครับ การเรียนรู้แบบบูรณาการมีลักษณะสำคัญก็คือการอะไรครับ นำเนื้อหานะครับ หลายวิชานะครับ มาเชื่อมโยงกันนั่นเองนะครับ บูรณาการนะครับ เอาง่ายๆ ก็คือเอาหลายวิชามาร่วมกัน มาสอนปนเปกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความเห็นความสัมพันธ์นะครับ และก็นำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับ นี่ครับ นี่คือการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ ไปต่อนะครับ ข้อ 14 ครับ ตามทฤษฎีจิตวิทยาของวีกอตสกี้นะครับ เขตพัฒนาใกล้เคียงนะครับ หรือ Zone of Proximal นะครับ Development นะครับ หมายถึงอะไรครับ ข้อ 14 นี่นะครับ ก็โซน เขาเรียกว่าโซนอะไรนะ เขาเอาภาษาไทยดีกว่านะครับ เขตพัฒนาที่ใกล้เคียงนะครับ พูดง่ายๆ ก็คือใกล้พัฒนานะครับ ที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ ก็คือช่วงที่นักเรียนทำกิจกรรมบางอย่างนะครับ ได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากใครครับ จากผู้ที่มีความรู้นะครับ เขาเรียกเขตพัฒนาที่ใกล้เคียงนะครับ ตอบคอควายครับ นี่ครับ เขตพัฒนาที่ใกล้เคียงมันก็คือช่วงที่นักเรียนสามารถทำกิจกรรมบางอย่างได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้มากกว่านะครับ ก็คืออย่างเช่น เพื่อนคนหนึ่งทำงานเสร็จก่อน เพื่อนคนหนึ่งเดินไปให้ความรู้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งได้นะครับ นะครับ อาจจะเป็นครูก็ได้นะ ครูก็มีความรู้มากกว่านะครับ เพื่อนก็ได้ครูก็ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าเขตพัฒนาที่ใกล้เคียงครับ ไปต่อข้อ 15 ครับ ข้อใดคือการประยุกต์ใช้นะครับ แนวคิดการศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนนะ ESD นะครับ ในการจัดการเรียนรู้นะครับ Education of Sustainable นะครับ Development นะครับ ผมอยากอ่านหนังสือภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งนะครับ ข้อนี้ตอบนะครับ ก็คือการจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ แยกขยะและนำมาประดิษฐ์เป็นของใหม่นะครับ นี่คือแนวคิดการศึกษาเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ คุณเข้าใจคำว่าพัฒนาที่ยั่งยืนไหม เขาแยกขยะเป็นแล้ว เขานำขยะมาประดิษฐ์ใช้ นั่นก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็คือเห็นผลประโยชน์นะครับ เห็นประโยชน์ของคุณค่าที่ทิ้งไปแล้วนะครับ เขาสามารถนำกลับมาเป็นความรู้ นำกลับมาใช้ใหม่ได้เลย เห็นไหมครับ ยั่งยืนไหมล่ะนะครับ เขาทำตะกร้า สานตะกร้าได้ สามารถมีรายได้ ยั่งยืนไหม ยั่งยืนนะครับ ไปต่อข้อ 16 ครับ เอา ผู้ใดแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ ระเบิดขะแมทิ้งพะนะ <laughs> นะครับ ข้อ 16 ครับ ระเบิดมันทิ้งไปเลยนะครับ การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทฤษฎีพหุปัญญานะครับ multiple นะครับ in อะไรนี่ ช่างมันเถอะนะครับ พหุปัญญาก็ <laughs> นะครับ พหุปัญญานะครับ ควรมีลักษณะอย่างไรนะครับ พหุปัญญานะครับ ควรมีลักษณะนะครับ จัดกิจกรรมที่หลากหลายครับ ตอบกอไก่ครับ เพื่อตอบสนองความถนัดของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ พหุปัญญาของฮาวเวิร์ด การ์ดเนอร์นะครับ อ่ะ นี่ครับ เขาชื่อฮาวเวิร์ด การ์ดเนอร์นะ เชื่อว่ามนุษย์นะครับ มีความ เอา มนุษย์ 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 ข่อยลืม มนุษย์มีความอะไรครับ ฉลาดหลายด้านนะครับ การจัดเรียนรู้ควรมีความหลากหลายนะครับ นี่ครับ ตามความถนัดของผู้เรียนนะครับ นี่เขาเรียกพหุปัญญานะครับ โอเคนะ ตอบกอไก่ครับ คุณครูครับ ไปต่อข้อ 17 นะครับ ข้อ 17 นะ ตามทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูมนะครับ การตั้งคำถามระดับการวิเคราะห์นะครับ analysis ควรมีลักษณะอย่างไรครับ ข้อ 17 ตอบนะครับ บลูมเนี่ย นี่ผมเอามาอยู่มั้งนี่ นี่ครับ พ่อใหญ่บลูมนี่ นี่ครับ หน้าตาลาวเป็นจั่งซี้ล่ะ การตั้งคำถามนะครับ ตั้งในระดับการวิเคราะห์นี่ครับ การวิเคราะห์อยู่นี่ครับ ควรตั้งแบบใดครับ เปรียบเทียบจัดหมวดหมู่แยกความแตกต่างวิจารณ์ใช่ไหม นี่ครับ คุณตอบข้อไหนครับ ตอบนะครับ นี่ความเหมือนความแตกต่าง เห็นบ่นี่ไงมักเปรียบเทียบใช่ไหมนี่ไง นี่ครับอ่ะก็ไปอ่านเองนะเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมทองคำนี่ <laughs> นะครับ ตั้งแบบนี้ควรใช้คำถามเปรียบเทียบจัดหมวดหมู่แยกแยะนะครับ ความแตกต่างแล้วก็วิจารณ์นะครับอ่ะก็ฝากคุณครูไปอ่านเองนะ โอเคนะครับนี่คือการตั้งคำถามในการวิเคราะห์นะครับก็ตั้งแบบนี้นะครับ ไปต่อข้อ 18 ครับ ข้อใดคือบทบาทของครูผู้สอนในศตวรรษที่ 21 นะครับ ที่สอดคล้องกับแนวคิดการศึกษาในปัจจุบันครับศตวรรษที่ 21 นะครับ คุณคิดถึงเลย 3R 8C ครับ 3R 8C เขาก็จะบอกว่านะครับให้ครูเป็นอะไรครับ ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกเป็นโค้ชนะครับ learning coach นะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ สร้างความรู้ด้วยตนเองครับ ตอบคอควายนะนะครับ ทุกวันนี้ครูก็ต้องเป็นโค้ชอยู่แล้วนะครับไม่ใช่โค้ชฟุตบอลนะครับ เป็นโค้ชก็คือเป็นผู้แนะนำนะครับต่อกระบวนการเรียนรู้นั้นๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นสร้างนะครับ สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นใหม่กับตนเองนะครับ บทบาทของครูยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากนะครับเป็นคนช่วยชี้แนะนะครับ ให้นักเรียนสามารถนะครับพัฒนาและก็เรียนรู้เอง ไปต่ออีก 2 ข้อครับข้อ 19 นะครับ หลักการสำคัญของการศึกษาแบบร่วมบ่แม่นแบบรวมนะครับ <laughs> inclusive นะครับ education นะครับ แบบรวมนะครับ แบบรวมคืออะไรครับหลักการสำคัญของการศึกษาแบบรวมคือการศึกษาที่ตอบสนองต่ออะไรครับ ความหลากหลายของผู้เรียนทุกคนนะครับก็คือเอาผู้เรียนทุกคนนะครับที่มีความหลากหลายนะครับ ตามทฤษฎีของ Howard Gardner นั่นแหละที่เขาบอกว่าทุกคนนะฉลาดหลายทางนะครับ ก็คือเอามาจากการเรียนการสอนแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับก็คือจากการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่ออะไรครับ ความต้องการที่หลากหลายของผู้เรียนทุกคนนะครับโอเคนะ ก็เป็นสิ่งที่มุ่งเน้นนะครับในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับยืดหยุ่นตามเหมาะสมนะครับ ตอบสนองต่อความแตกต่างของบุคคลนะครับ ผู้เรียนทุกคนจะได้นะครับเรียนรู้ร่วมกันในสภาพแวดล้อมเดียวกัน และก็เสมอภาคนะครับ นี่คือการเรียนแบบรวมนะครับข้อ 20 ครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ปรัชญาการศึกษาในข้อใดที่เน้นการเรียนรู้การลงมือปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติจริงด้วยนะ learning by doing นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวนะครับ และแก้ปัญหาในสังคมได้ครับ learning by doing นะครับคุณรู้ใช่ไหมว่าดิวอี้จอห์นดิวอี้ใช่ไหมครับ จอห์นดิวอี้ครับ เออ ลงมือปฏิบัติ จริง คุณรู้แต่คุณรู้ไหมว่าเขานะครับ เขาใช้นะครับ ปรัชญาการศึกษานะครับใดนะครับ เออจอห์นดิวอี้นี่ใช้ปรัชญาการศึกษาใดครับ ปรัชญาการปฏิบัตินิยมนะครับ เออ ปรัชญาการปฏิบัตินิยมนะครับ learning by doing มันคือการปฏิบัติใช่ไหมครับ คุณจะเอาอะไรล่ะน่าไม่ถ้าไม่ใช่การปรัชญาปฏิบัตินิยมนะครับ เออจอห์นดิวอี้เนี่ยเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีนะครับ คือการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง และความรู้ที่แท้จริงคือความรู้ที่สามารถนำไปแก้ปัญหาได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปฏิบัตินิยมนะครับ เออ ตอบนะครับ ขอไข่ครับคุณครูครับ โอเคนะครับ เออ อันนี้จอห์นพ่อใหญ่จอห์นดิวอี้ครับ เออ นะ ถ้าเขาถามข้อสอบนะ learning by doing เป็นของนักจิตวิทยาใดนะครับ ตอบจอห์นดิวอี้นะ เออ นี่แถมไปเลยนะครับ โอเคครับ คุณครูทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เช่นเคยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้จบนะครับ แค่นี้นะครับ เจอกัน EP นี้ <laughs> เจอกัน EP หน้านะครับ คุณครูครับมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับถ้าใครอยากได้ไฟล์ก็ไปดาวน์โหลดที่นะครับ ใต้คำอธิบายคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะครับ เราต้องได้บรรจุและแต่งตั้งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ